สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันอีกแล้วในวันหยุดของเนิร์สนะคะ วันนี้มาเลย
และเราก็มาอยู่ใน
ก้าวเข้าสู่ Sense of Place นะคะ วันนี้เนิร์สพามาที่ Sense of Place Cafe สุดชิคที่โพธารามค่ะ มาดูทางเข้าครั้งเลย ทางเข้าของเขานะจะเป็นกล่องเหล็กทำโครงสร้างข้างในมาจากเป็นเหล็กนะคะ เป็นสีอาร์ตมากเลย ดูดิบๆเถื่อนๆนิดนึง เป็นกล่องมีช่องให้แสงเข้ามานะคะ ทำให้เวลาที่เราเดินผ่าน แล้วก็มีมุมถ่ายรูปมากมาย แสงแดดที่ลอดผ่านช่องไฟทำให้ดูเป็นงานศิลปะร่วมกับความเป็นสีสนิมหรือสีส้มตรงผนังนะคะ ก็จะทำให้เราถ่ายรูปออกมาได้มุมสวยๆชิคๆค่ะ แล้วก็เวลาที่เราเดินเข้าไปสู่ด้านในนะคะ ก็จะเป็นคนละบรรยากาศเลยจากด้านนอกกับด้านในนะคะ แล้วก็เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเหมือนกับว่ามิติหนึ่งกับอีกมิติหนึ่งเลยค่ะท่านผู้ชม เราก็เดินลงไปสู่ริมตลิ่งแม่น้ำแม่กลองนะคะ เข้าสู่บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเลย จะพบกับต้นไม้ใหญ่แล้วก็สระน้ำริมแม่น้ำนะคะ วันที่เราไปนี่ก็คือโชคดีมากๆเลย ไม่มีใครเลยค่ะ เนิร์สไปเป็นลูกค้าที่มีอยู่แค่เจ้าเดียวจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ ก็ในส่วนของการออกแบบของเขาจะดีมากเลย มีทั้งในส่วนของ Indoor และก็ Outdoor นะคะ ในส่วนที่เนิร์สกำลังพาเดินไปนี้ เป็นส่วนของ Outdoor ใต้ต้นไม้ใหญ่ ริมแม่น้ำนะคะ ริมแม่น้ำแม่กลอง มีเก้าอี้ปิกนิก ให้ทุกคนได้นั่งเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ไปสั่งอะไร
และเราก็จะพาไปดูรอบๆนะคะ ทางด้านในเข้าไปทางด้านในก็จะเป็นในโซนของห้องแอร์นะคะ ตกแต่งแบบโมเดิร์นสถาปัตยกรรมร่วมสมัยนะคะ Sense of Place ก็สามารถสั่งเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะคะ ถ้าไม่มีคนก็รอรับได้เลย วันนี้เนิร์สสั่งในส่วนของชาไทย แล้วก็กีวีโซดา แล้วก็เค้กแมคคาเดเมียอร่อยมากๆ อันนี้เป็นส่วนของบล็อกเหล็กที่เราเดินเข้ามานะคะ แล้วก็สระน้ำ ต้นไม้ใหญ่ติดริมน้ำ ไม่มีใครเลยจริงๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เนิร์สนั่งนะคะ ริมแม่น้ำแม่กลอง
ตอนนี้เราเป็นเจ้าของคาเฟ่
และ ก็เป็นเสมือนเจ้าของเลยนะ เพราะว่าไม่มีใครเลยวันธรรมดา เที่ยววันธรรมดาก็ข้อดีแบบนี้แหละค่ะ
วันนี้เราสั่งนี่เลยค่ะ
ไม่มีใครไม่ต้องแย่งใครไม่ต้องต่อคิว บรรยากาศสบายๆ ที่เนิร์สกำลังกินก็จะเป็นชาไทย และอีกแก้วนึงนะคะ ก็จะเป็น กีวีโซดา โซดาซ่ามากค่ะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นข้าวผัดกะเพราหมูกรอบไข่ข้นนะคะ และเราไปเดินชมกันดีกว่า ทุกที่นี่คือไม่มีใครนั่งเลย เนิร์สก็นี่จัดการถ่ายรูปหามุมนั่งตามใจชอบเลยนะคะ สะดวกนั่งถ่ายรูปตรงไหนก็ได้เลย เอาเลย แล้วแต่มุม นี่ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะ ที่เราจะมาถ่ายรูปเช็คอินกับสระน้ำ แล้วก็ บล็อกเหล็กที่เราเดินเข้ามาค่ะ ร่วมกับต้นไม้ใหญ่ริม แม่น้ำ
แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วย น้ำราคาแก้วละ 95 บาท อีวีโซดาและชาไทยราคาแก้วละเท่าไหร่คะ
130ค่ะ 120
สวยมากมาย ใครมาราชบุรีก็มาที่นี่ได้นะคะ ซบ หรือ Sense of Place ค่ะ อยู่ ริมแม่น้ำแม่กลอง
ซ้ำ
เอาละถึงเวลาที่เราจะกลับกันแล้วนะคะ ก็เดินตามทางเดิมเดินเลย เป็นบล็อกกล่องเหล็กเดินเข้าไปก็สามารถถ่ายรูปเช็คอินกันอีกได้ตลอดแนวทางเดินนะคะ ใครสนใจก็ตามเนิร์ดมาเที่ยวได้นะ ที่ Sense of Place โพธารามราชบุรีค่ะ มาเช็คอินชิคๆถ่ายรูปกันได้นะ
และเราอยู่ที่ Sense of Place ค่ะ ราชบุรี
สำหรับทริปนี้ลากันไปก่อนนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับวันหยุดของเนิร์สค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เนิร์สด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ